คืนวันที่สิบหกนะคะที่ผ่านมาก็ คือกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วก็เข้าที่พักที่คอนโดนะคะ แล้วก็เออ เข้าห้องพักสักพักหนึ่งก็ประมาณตีห้ากว่า ค่ะ ก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเสียงหมุนลูกบิดที่ห้องที่คอนโดค่ะ ค่ะคือหลายรอบอะค่ะได้ยินเสียงหลายรอบ แล้วที่ได้ยินชัดๆคือประมาณหกโมงกว่าหกโมงยี่สิบ ได้ได้ได้ยินเสียงไขลูกบิดดังกรึกอะค่ะ ค่ะแล้วก็เลยเดินมาดูประตูตาแมวค่ะก็ก็ไม่มีคนเพราะว่าไม่กล้าเปิดประตู ค่ะ
ตอนนั้นเราเจอใครบ้างไหมคะตอนที่ออกมาดูอะค่ะ
ไม่ได้ออกมาดูค่ะไม่ได้ออกมาดูเพราะว่าเพราะว่าในตอนนั้นอยู่กับแฟนค่ะไม่ไม่ไม่กล้าออกมาดูเพราะว่า
ก็คือแต่ว่า
กลัวแบบ คนร้ายหรืออะไรสักอย่างคือคือไม่กล้าค่ะ แล้วค่ะก็ แล้วก็ตื่นขึ้นมาตอนประมาณเที่ยง บ่ายๆก็ลงไปดูที่นิติคอนโดค่ะ ที่นิติคอนโดแล้วก็ดูกล้องวงจรก็มีคน มางัดประตูจริงๆค่ะ
เขาได้เข้ามาในห้องไหมคะ
เข้ามาตอนในกล้องวงจรเข้ามาตอนหกโมงยี่สิบค่ะแต่ตอนช่วงตีห้า ถึงหกโมงเนี่ยค่ะเดินวนเวียนมาเป็นสิบรอบค่ะแล้วก็ถอดเสื้อถือขวดเบียร์ค่ะ
แล้วเคยรู้จักเขา
ไม่เคยรู้จักค่ะ
ช่วงที่เราเดินไปดูที่ตาแมวเนี่ยเขาเข้ามาในห้องหรือยังคะคือช่วง
เอ่อช่วงที่เข้าไปดูตรงดูตามแมวคือไม่เห็นเขาแล้วค่ะไม่ได้เปิดประตูออกไปค่ะ
เป็นช่วงเวลาก่อนที่เขาจะเข้าเอ่อก่อนเวลาที่กล้องวงจรปิดบันทึกได้เขาเข้ามาในห้องใช่ไหม
เข้ามาตอนหกโมงยี่สิบเข้ามาประมาณยี่สิบวิอะค่ะเข้ามาเข้ามาค่ะได้เข้ามา
แล้วหลังจากนั้น
เอ่อหลังจากนั้นก็เลย ก็ที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปดูกล้องวงจรแล้วเอ่อนิติบุคคลที่คอนโดเขาก็บอกว่าเออคนนี้ชื่อชัดนี่เราก็ไม่รู้จักเขาว่าเขาคือใครก็ไม่รู้ว่าอยู่ชั้นเดียวกัน เขาก็บอกว่าเออชัดนะคะวงมือกลองวงบอดี้สแลมอะค่ะ
ไม่เคยเจอกันมาก่อน
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยรู้จัก
ไม่รู้จักเขาด้วยค่ะ
หลัง
คอนโดเดียวกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่ทราบด้วยว่าอยู่คอนโดเดียวกัน
อืมหลังจากนั้นเราหวาดระแวงเลย
ก็เลยกลัวเลยแล้วก็เลย มาแจ้งความที่โรงพักเพื่อความปลอดภัยอะค่ะ
แล้วทางฝ่ายนั้นเขามีท่าทียังไงกับเราต่อไปบ้าง
เขาเขายอมรับค่ะเขายอมรับว่า เขาได้เข้ามาแล้ว แล้วตำรวจก็เข้ามา เอ่อตรวจเกิดเหตุอะค่ะ
เขาได้ให้เหตุผลไหมครับว่า
แล้วก็ได้ได้ตำรวจได้กลับไปแล้วคือคืนวันนั้นก็คือก็ยังไม่ได้เก็บของอะค่ะแล้วก็เจอมีดตกหล่นอยู่ค่ะมีดปลายแหลม
เขามาขอโทษเราเมื่อไหร่ยังไงบ้าง
เขาก็ยอมรับแล้วก็ขอโทษนะคะว่า ว่าเขาเมาอะค่ะ
คือขอโทษมาขอโทษที่ห้อง
เออมาเคาะวันนี้อีกทีหนึ่งตอนสิบโมงเช้าค่ะ มาเคาะเสียงดังมากก็ไม่กล้าเปิดก็เลยโทรเรียกเอ่อสอนอโทรเรียกสถานีที่เนี่ยค่ะ
เขาได้มีการชี้แจงเหตุผลกับเราไหมคะว่าเข้ามาทำอะไรในห้องเราอะค่ะ
สอนอก็ อืมเขาก็เดี๋ยวพี่ลองสอบถามปากคำเขาเขาโดยตรงดีกว่าค่ะ
ได้มีการพูดคุยกับเขาบ้างหรือยังในห้อง
ก็คุยส่วนหนึ่งแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เขาก็ยอมรับกับ เจ้าหน้าที่แล้วค่ะ
ยอมรับว่ายังไงบ้างคะ
เดี๋ยวพี่ลองให้ให้เขาสอบปากคำกับเขาดีกว่าค่ะ
ดูเหมือนทางเรายังติดใจเอาความ
ก็คือ เรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยอะค่ะเพราะว่าเขามีมีอาวุธมีมีดเข้ามางัดแงะในห้องอะค่ะแล้วเขาทำ ทำหล่นไว้อะค่ะ
ภายในห้องมีอะไรเสียหายบ้างไหมคะ
ไม่มีอะไรเสียหายไม่ได้มี ของมีค่าหายค่ะแต่กลัวเขาอืมค่ะ
ตรงนี้คือเราอยากให้เขาแสดงความรับผิดชอบหรือว่าเอ่อทำอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างอะค่ะ
อืม ก็อยากให้เขายอมรับผิดอะค่ะแต่ก็ ก็ก็ได้คุยกับเขาแล้ว
เขาได้ขอโทษเรา
ค่ะขอโทษค่ะ
เราพูดอย่างอื่นอีกไหมคะ
อะไรนะคะ
เขาได้พูดอย่างอื่นอีกไหมคะนอกจากคำว่าขอโทษ
ก็ขอโทษว่าเมาอะค่ะว่าเมาว่า
เท่าเท่านี้ยังพอใจสำหรับเราไหมคะหรือเราต้องการอะไรเพิ่มเติม
อืม ต้องรอผู้ใหญ่ก่อนเดี๋ยวปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนนะคะ
ตรงนี้ส่วนตัวยังรู้สึกหวาดกลัวไหมคะเพราะว่าคู่กรณีก็เป็นคนมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หวาดกลัวค่ะเพราะว่า <laughs> คือมาเคาะยามวิกาลแล้วก็มีอาวุธด้วยก็ก็หวาดหวาดกลัวค่ะ
ยังคงจะพักอยู่ที่เดิม ยังคงจะพักอยู่ที่เดิม
ก็ ก็ ก็ยังไม่แน่ใจค่ะอาจจะไม่ยังไม่อาจจะอาจจะ อาจจะกลับไปบ้านหรือยังไงเดี๋ยวต้องดูอีกทีค่ะ
ขอบคุณค่ะ